หมอหน้าเหมือนนุ่นจริงๆนะมีคนบอกหมอไหม
ขอบคุณค่ะ มีอยู่ทีหนึ่งค่ะ
บอกเหมือนคุณนุ่นใช่ไหม
ใช่มีทีหนึ่งค่ะ
เขาบอกว่าไงหมอพี่ถามในหมอสวยๆแบบนี้แล้วเวลาหมอทำฟันเวลาหมอขูดหินปูนเนี่ยเขามีหินปูนกระเด็นโดนหน้าหมอไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีปกติเราจะ
เขาก็มีแมสใส่มึงก็ไม่น่าถาม
เราจะมี
ฮะ
มี face shield ใส่
แก้วนะแก้วอำพี่หลายดอกมากเลยนะ แก้วยังมีคดีกับพี่อยู่นะผมให้คิวสิบเอ็ดโมงเช้าสองทุ่มผมต้องจบต้องเสร็จเลยผมมีงานต่อ
โอ้ถือว่าเยอะนะ
ผมก็ไปเจอคนคนหนึ่งที่พจน์อานนท์เนี่ยเอามาเข้าฉากด้วยนี่ ไปเข้าฉากด้วยผมถามพี่พจน์เขาเล่นเป็นใคร อ๋อเล่นเป็นเพื่อนพี่หนุ่มไงเออเนี่ยเรื่องชื่อครูแก้ว
อ๋อคุณแก้ว
ในเรื่องชื่อครูแก้วครูแก้วรัชดารอถ่ายซีนนั้นอะมหาการ
ขอช่วยด้วย
ทำไมคะ
ทำไม
นี่ไง
อ่ะ
พระเอก action เข้าไปเลยครูกะปิครับครูกะปิครับ ครูกะปิครับ
เอาอย่างนั้นเลย acting acting อย่างนั้นเลย acting อย่างนั้นเลย
เกิดมาก็ไม่ เคยพี่ไม่เคยเล่นแล้วก็บอกกูกะปิครับกูกะปิครับ เว้นวรรคอีก
cut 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 พี่แก้วเข้าไปยืนเฉยๆแล้วก็มองเฉยๆก็ได้แล้วครูกะปิครับครับครับต่อตรงนี้เลยไหมครับตอนนี้ไม่เอาใหม่เอาใหม่ action ครูกะปิครับ ครูกะปิครับ
ทำไม acting ดีมากนะฮะ
แม่งถ่ายอย่างเงี้ยตั้งแต่สิบเอ็ดโมงยันหกโมงเย็นฉากเดียว